สำบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ได้เวลาชี้จุดแล้ว ได้เวลาชี้จุดแล้ว ไปยังไง เราไปจอดแนวเก่าพุ่นล่ะ จอด แม่น จอดไว้รถ เอาไปจอดแนวพุ่นเอาไว้ เดี๋ยวเวที เดี๋ยวเพียรเราเข้ามาสิก่อน แม่น เวทีมาถึงแล้ว คือแน่นอนแต่ว่าแล่นรถไหม บ่ง่วงบ่เมื่อยบ่
บ่
โอ้
มันบ่ไกลเนาะ
ไปนอนมาหนึ่งกัน นี่จริงไปเอิ้นข่อยลุกก่อนตื่น เวทีเก่าเขาอยู่ไสนะ
เวทีอยู่ต้นไม้ เอ้า เพิ่นตัดออกแล้วเนี่ย
ฮะ
เวทีอยู่ต้นไม้ต้นที่สองครับ
เออ แม่นแนวเขียนสิแม่นหม่องเก่าแล้วว่าแต่จื่อหม่องเก่าได้ เดี๋ยวแต่เก่านั่น รปภ. เขาเจ้าสิมาบอกดอก
มาแล้วบ่
เดี๋ยวมาแล้ว เดี๋ยวเราย่างมา
พร้อมแล้ว
<laughs>
ไปกินข้าวเนี่ย แม่เลยเนี่ย คนร้อนเนี่ย ไปไหน กลางตรงไหนอะ 400 เนี่ย กินบ้าน กินบ้านเนี่ย
ผู้ชี้จุดครับ ต้นไม้ต้นนี้มันตายเตียนบ่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาที่ไหน ตรงเดิมบ่ ที่เก่าบ่ ไหนเอาต้นไม้ต้นเก่ามันหายไปไหนอะ ต้นไม้ต้นเก่ามันหายไปไหน
ต้นไหน
ต้นนั้น ต้นแนวเขตตะเก่า
บ่มีดอกอยู่นี่นะ
ยกออกติ
ว้า นี่มันอยู่นี่แหละ
ต้นนี้ติ เออ ต้นนี้แหละพี่เอส
ต้องรอเพิ่นคือเก่าหั่นล่ะครับ
รอไผ
รอหัวหน้าข่อยคือเก่าหั่นล่ะ
เจ้
เดี๋ยวผมจะบอกเพิ่นว่า
มันแต่เก่าเราคุยกับผมน่ะเข้าใจแล้ว คือมันสิมีบังคับ คันถอยมาพี้เสียงมันสิไปกวนพี้แล้วว่ะ คันไปหน้าเสียงสิกวนหน้า แล้วว่าหันใส่ๆ กับพี่กวนน่ะ
แม่นครับ
แล้วว่าหันเข้าไปได้ก็
รถ
ไปรถตัดเนาะ แต่เก่าหันเข้าไปรถตัด
เดี๋ยวก่อนมันเป็นป้ายชัวร์ได้ป่ะนั่นน่ะ มันหลุด
เออ นั่นละ แต่เก่าสิไปชัวร์ หัวหน้าเราบอก เพราะว่าคันไปนี่มันสิไปถืกบ้านเจ้านายว่าซั่น
ครับ
ไปนี่ก็สิไปถืกนั่น เอาใส่ป้ายชัวร์เด้อ ซั่นคุยกับผมน่ะ คันถอยมาพี้เสียงมันสิเข้าตึกเขาว่าซั่น มันจำกัดอยู่นี่เลยเด้พี่ว่าซั่น นี่ละเข้าไปชัวร์ แสดงว่าหม่องนี่ที่เพชรบ่หน้าเวที
ครับ เพราะว่าเห็นเพิ่นถามหาอยู่ว่า
ครับ
รถเวทีมาไป รถเวทีมาไป
ครับ บอกเพิ่นมาเลยครับ
มาเลย
ครับ
ละจอดนี่ละซั่น คันตะเก่าเจ้า
โอ้ยมัน10 บาทเหรอ
<laughs> จากแล้วฮะมันเนาะ
เออ เงินเหรียญบาทว่าติ มาเอามายืนถ่าโลดจั่งใดก็แม่นหม้องเก่าเพราะว่าอั่น เลาเว้าเหตุผลให้ฟังแล้วครับ
ครับมัน
คันถอยมาพี้มันสิถูกตึกเลาว่าเดี๋ยวผมตั้งแล้วผมก็สิแล่นฟังอยู่ตึกหลังนั้นอีกเลาว่า คันมันเอียงมาทางนี้หลายก็สิไปเข้าบ้านเขาเจ้า ใส่ป้ายชัวร์นี่ล่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะฮะนี่คุณละแทบจะแตกถนนหมดนะ
แม่นเพี้ย
ครับ
ทางน้ำแข็งพี้
นะครับ
เกี้ยง ของเราน่าจะเป็นรถครัวเจ้าน่าจะอยู่หม้องข้อยอยู่นี่ล่ะคั่นน่ะ เนาะ
แม่นเที่ยงต้องขึ้นมาอีก
เออเกี้ยงขึ้นมาอีก
ต้อง อยู่รถป่าวันเนี่ย
เออ เอาคันซั้นผมสิอ้ายเจ้าไปเอารถมาซั้นรถเจ้าไปรถเจ้ามาเดี๋ยวผมสิบอกรถบัสหยับเข้ามาใกล้ ไสล่ะรถบัสพวกนี้บอกไปเกี้ยงเอาหนีแหม เขาสิตั้งร้านว่าซั้น
บอกแม่มึงเอาเสียมาอีกแน่เนี่ย ได้คือน่ะ
หาแม่งเอาเสียมาให้พ่อมึงได้เด้อนี่
เสียตัวเดียวตัวเดียวเนี่ย
เอามาเอารางวัลแน่
อะ
ซื้อรางวัลให้จักชุดแล้ว
โอ้ยจักสิเอาหนังว่าบ่มีเวลาฟันเลยมีแต่ไปก็ไป
เอา ก็เอาตัวใดคำดวงมีก็ซื้อตัวใดมันก็ได้ดอกมัน
พี่ <laughs> เนาะเดี๋ยวดวงว่าหันเนี่ยมากับหวยวะ
หวยจักชุดเนี่ยเอา เพราะ
เออบ่หันฝันบ่หันฝัน
ว้าวไปอีกแล้ว
ปะโก้
เดี๋ยวบ่ายโมงแกเข้ามาครับ
โอ้คือสิโดนแท้
ฮะ เราปัญหาจะเข้าหรือว่า
เอามา
ถ้าเปียกหมดเรื่องเด็ก
เขาสิฟ้าวอั่น ตั้งร้านซะเด้มันสิบ่ทันเวลาหั้นเดะเรียน18 นาฬิกาเนี่ยแหม
โทรหาคนมาหันนี่เนี่ย
เออ โทรหาเลาใหม่ดูว่าคันเอาคำสั่งเดิมก็สิตั้งแบบเดิมว่าซั้นน่ะ เพราะว่าอั่น เลาเป็นผู้ชี้จุดมาแม้แต่รอบก่อนก็ได้
แม่นครับแต่ว่าเพิ่นให้หาก่อนนะ
นั่นล่ะ อืมเอา ก็สิตั้งแนวไว้คันว่าจั่งซั้น เลาออกกะติ
ถ้าเปียกถ้าเที่ยง อีกก็โดนนะครับ
ครับอันนี้ก็เที่ยงครึ่งแล้ว
ครับผม ตามนั้นนะครับผม
ครับ
ครับ
เอาแนวเก่าชั้น เอาแบบเก่า รถบัสยับเข้ามาอีก พูนต้นไม้พู้นน่ะ แม่น เขาอยู่นี่บ่แม่นติ เอาเข้ามาเราถามประมาณนี้ หรือสิอยู่หันถอยไปข้างเฮานั่นไป ถอยไปข้างเฮานั่นน่ะ ถอยมารอเลยเกี้ยงถอยมารออยู่นี่เลยเดี๋ยวเสียคันมูนี่ออกหรอก อ่ะ มันไกลโพดมันไกลโพดบอกเอารถยับรถมาปิดข้างนะลูกปิดข้างรถนะปิดฝาข้างรถนะปิดฝาข้าง ปิด เอาเข้ามาพี่ป้าเข้ามาพี่ เอาเข้ามาพี่ เออ แมน เดี๋ยวรอ หัวหน้าเพิ่นมาสั่งงานอีกเทื่อนึงครับแต่ว่าแนวเขตแต่เดิมก็เป็นต้นไม้ ต้นไม้ต้นเก่าแล้วล่ะ แนวเขตคือปลายไม้ปลายนี่ครับ เดี๋ยวรอเรามาเขตเรามานั่นอีกที่หนึ่งก่อน แม่ ใส่ละรถไฟละสองคันเอาออกมาแม่
หมวกก็หาใส่แน่ลูกเอ้ย
ฮะ
หมวกกันน่ะใส่แน่
มันลงมาฉุกเฉิน
ใส่หมวกใส่หยังแน่ เอาไหนล่ะเขาไปทางใดล่ะนี่
นี่ยับมานี่ พูนเวทีมันอยู่ต้นไม้พุ่น
โอ้หันหน้าไปทางพุ่น
แมน
มาหลายเที่ยไปบางหันไปย่างหาหมองอาบน้ำบ่เห็นเอาเงินบ่
เอาก็แม่ก็เล่นไปหลุดสุดนั่นเด้นั่นแม่
ใส่
นั่นต้นไม้ต้นสุดท้ายนั่นน่ะ
นี่ตี
นั่นรปภเขายืนเสือขาวๆมันเขาเดินไปเจอไปเจอต้นไม้นะครับมันก็เป็นห้องน้ำอยู่หั่น
ห้องน้ำเห็นแต่ว่าหมองเขาอาบแม่
นั่นแหละมันอยู่ด้านข้างน่ะหยอดเหรียญน่ะนะเดินอ้อมไปด้านข้างนี่แหละเนี่ย
โอ้
มันจะเป็นซอกตึกด้วยนั่น
ยไปหา มางง
เข้ามาเลย
เดี๋ยวไปกินของมาทั้งนี้เลยติ
เดี๋ยวผมสิยับออกดอก
ไปต่อ
เล่นไปหั่นน่ะเดี๋ยวเสียเอารถออก เอาแล่นไปหารถผมอ่ะเดี๋ยวผมจะเอารถออกดอก เอาไปเลยเอาไปหาเลย ตรงไปเลยครับเดี๋ยวผมจะเอาของผมออกดอก แม่นเอาไปจอดตรงเลยนั่น ไปเลยไปเลย ตรงไปเลยตรงไปเลย อ้าวห้ามขยับจอดบัดจอดแม่ จอดเลยเดี๋ยวมันสิซนกันจอดเลย เดี๋ยวรอหัวหน้ารปภ.ผลมาสี่จุดอีกที่หนึ่งครับ ก็แนวอาณาเขตกับประมาณเดิม เดี๋ยวไปบอกรถบัสสองคันนั้นออกมาก่อนครับ สิได้จอด แนวเขตสิได้เฮ็ด เวียกเฮ็ดงานเฮาตัวบัดที่นี่ เนาะ เดินดูก่อนเอาคลิปนี้ไว้สักนิดสักก่อนพี่น้องครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง